คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ มากลับอยู่แก๊สเหมือนเดิมมาแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่า XO นะคลิปนี้มากับทุน200ฮะกับช่วงเวลาก็เกือบจะ 11 โมงเช้าแล้ว ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ มาเดี๋ยววันนี้แอดพาไล bet เปิด6 auto turbo สัก10รอบแล้วกันนะฮะ ก็ ก่อน จะอัดคลิปเนาะ แอดลองแย่ดูแล้วมัน ค่อนข้างที่จะตึงเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยว เราอาจจะต้องดึงโอ้โหโบนัส ทำไมรีบมาจังอะ มาแต่เป็น6เลยอะ ไม้ที่เท่าไหร่เนี่ยไม้ที่6ไม้ที่5ที่6มั้ง อ่ะมาดูกันฮะว่าจะได้ฟันไหมนะ วันนี้ขอเป็นสเต็ปกลางแล้วกัน อ่ะโอเคฮะ big win ฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นสเต็ปกลาง ซ้ายฮะ ชึกอ้าว2ทีติดเลยจ้ะ big win สวนไหม อ่ะโดนสวนนะดอกนี้นะ มาไปต่อฮะ กลางซ้ายแล้วก็ขวาฮะ โลเลยอ่ะ วนฮะ กลับเหมือนเดิมนะ ไปกลางต่อจ้ะอาจยังดาบอยู่ฮะ ซึกอ้าว3ดาบฮะ big win สวยๆนะ อ่ะแต่โดนสวนคืนนะ ทันทีทันควันนะ ก็สำหรับ bet 6ก็ไม่น่าเกลียดเนาะได้ฟัน3ทีเนาะ โดน3ทีเลยนะอ่ะไปกันต่อฮะ ก็ อย่างที่แอดบอกเมื่อกี้ประมาณไม้ที่6มั้ง นะคือมาไวไปนิดนึงนะฮะ พอมันมาไวแล้ว คือเราไม่ทันขยับ bet เนาะ อ่ะลองปิดบ้างฮะ ขอยัดเป็น9เทอร์โบสัก10รอบแล้วกันนะฮะ มาดูกันว่าเต็มเครื่องไปก่อนฮะ1กระเบื้องสวยงาม มาดูว่า auto วันนี้จะทำงานไหมนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอดลอง ไล่ bet แบบกดเองนะ หายแบบไม่ขึ้นเลย นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่า auto จะเป็นยังไงนะ แต่ตรงนี้ก็โอ้โหวิ่งยาวเกินนะฮะ ดูดิ โอ้โหสภาพ โลมา13อ้าวแจกันสวยฮะ โล่13อีกที สวยฮะ free spin ไปโบนัสมาแล้ว free spin ไปโง่ๆไป แจกกัน อ่ะไปฮะอีก2รอบนะ ดู อ่ะขอ12อีกสัก รอบนี้สลับเป็นเปิดโบบ้างแล้วกันนะฮะ ดาบ โอ้ย เป็นตาศูนย์แท้สู ดาบไม่น่าลงมากเลยนะเมื่อกี้นะ ไม่ลงเสย อ่ะ <coughs> ไปกันยาวๆฮะ สิงโต แจกันลูก อ่ะฮะโล่ ย้อนกลับไปลงช่องแรกเสยบื้บเต็มเครื่องไปจ้าอะไรวะนั่นน่ะ น่าจะเป็นแจกันมั้งเนาะ สามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมน่าจะสามเหลี่ยมมีกลางนะฮะเมื่อกี้ อ่ะ มาปิด15ไปฮะ กดเองฮะ มาดูว่าพอกดเองแล้วจะเป็นยังไงนะโลมาช่อง3อ่ะ ยังไม่มาก็ไปต่อฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้ำจ้า บึ๊บ ไม่ให้เต็ม อุ้ย กักสุดอะไรสุด อ่ะโลมาช่องแรกมา องุ่นสวยฮะโลมาลูกช่องแรกขอ free spin ไม่ยอมจ่าย ไม่ให้กินเต็มแล้วก็ไม่ยอมจ่าย free spin ด้วยเนาะ แม่ สุดสุดติ่งฮะ อ่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> ไอคอแคกอีกแล้วนะแอด <laughs> อ่ะมาไม่มาขยับ30ฮะ ซ้ำฮะ ปึ๊บปั๊บปั๊บ อ่ะอาโลมาลูกมา ช่อง3เอาโลอีกทีไหมช่อง3องุ่นมึงอย่ามานะ องุ่นไม่มาดาบมา ไม่จ่ายจริงๆนะ เอาสิ มาองุ่นมาลูกมา สวยงามฮะแจกันต่อนะ มีข้ามช็อตไหม มีข้ามช็อตไหม ข้ามช็อตต้องเป็นอะไรล่ะเนี่ย ดาบ โล่โอ้โหดาบ มาไม่สุด ไม่ยอมจ่าย free spin จริงว่ะไปต่อฮะ อ่ะ เอาองุ่นมาก่อนลูกมา เอาดาบสวยฮะ เสียดายว่ะไม่เต็ม เอางุ่นมาลูกมาช่อง3โอเค มาดันต่อฮะดัน30ต่อ องุ่นโอ้โห แม่ลายตัวแพงเห็นแล้วมันเสียวซ่าน เสียวซาบซ่านนะ ลงมาสักดอกนะมึงเอ้ยเมกาวินอะไรงี้นะ ถ้าจะเจ๋วนะ เบาไปวาย2ตัว ดูสภาพ ใจ แม่ ไปฮะ ปาบโอ้โอเค อย่างน้อยก็ได้เจอกันต่อนะ ช่อง2มาไหมโอ้ย แหม่ช่อง2ไม่ลงเนาะ อ่ะเอางุ่นมาช่องแรกสวยงามฮะ แจกันต้องเข้าแล้วล่ะนะช่องแรก มาฮะ free spin ไป โอเค มึงก็ยังไม่ยอมจ่ายอีก โอ้ยสุดติ่งฮะ กูจะจ่ายแค่โบนัสจริงๆนะเนี่ยดูทรงแล้วนะ แจกันมาช่องแรก ไปฮะ โอเคเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้อง โอ้ยมาแต่ลายตัวถูก อู้ดาบ เชส ไปฮะ มาเต็มเครื่องอีกหนึ่งกระเบื้องฮะ เอางุ่นมาลูกมาช่องแรก ซึบโอ้ย ไม่ให้สเต็ปต่อจริงเนาะ ไปฮะ เต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้องมาทีนี้มาแล้วฮะมาเอางุ่นมาลูกมา เสียดาย แม่องุ่นไม่ต่อ มาลากต่อฮะ30ซ้ำจ้ะ ปึ๊บ ไม่ยอมจริงๆนะฮะ ไม่ยอมให้กินเต็ม มาโอ้โหเนี่ย อ่ะมีต่อไหมโล่ ไปฮะ ซ้ำฮะ โอ้โหสภาพ อ่ะ 4-5ต้องเข้าแล้วล่ะ สี่ โอ้โห2ทีซ้อนๆอะไรเนี่ยขาดช่องนึงอันนี้ก็ เกินนะ เกินปุยมุย โอ้โหดูมง โอ้โห ถ้าช่องนี้เป็นมงนะเอาอีกแล้ว มีบุญแต่กำบังอีกแล้วครับพี่น้อง เอาสิ สุดจริงนะฮะ สุดจริงกระดิ่งแมวจริง อ่ะ เดี๋ยวมันต้องมานะแอดว่าเดี๋ยวมันต้องมา เดี๋ยวมันก็มาเอา ด่าไปช่องแรกมา ซึบ ไม่มาก็ไปฮะ สอ โอ้โห บอกไป อ่ะ ดาบ ไม่มานะไม่ยอมให้เข้า free spin นะฮะ ตึง ขอวนสัก10 12แล้วกัน อ่ะ ขอสัก12 auto turbo สัก10รอบแล้วกันนะฮะไปฮะ มา วนกันก่อนแล้วกัน จะมาไหมดูจากทรงแล้ว แอดว่ายากเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ตึงจัดจริงนะ ตึงจัดจัด เอา เหมือนจะจ่ายนะแต่ก็ จะให้แค่โบนัสจริงเหรอ สภาพ ไม่ไหวนะโรม่า free spin เนี่ย ขนาดเป็น12ยังไม่ยอมจ่าย free spin เลยนะ โบนัสได้ฟันจริงฮะแต่ว่า bet มันค่อนข้างต่ำไปนิดนึงเนาะ เป็นเบอร์เป็น bet เปิดเราเลยเนาะ มันก็ เลยได้ไม่เยอะนะฮะ มา ปิดโบไปต่อ15ฮะ ไล่ใหม่ เต็มเครื่องไปอีกหนึ่งกระเบื้องมา แต่เสียดายไม่ได้ต่อนะฮะ อ่ะ วนใหม่แล้วเราไปกันต่อฮะ ปาบปาบปาบ สวยฮะดาบมาดูมาช่องแรก องุ่นเอา องุ่นดอกนี้อย่างงาม เอาว่ะ ดาบช่องแรกสวยงามฮะ โล่2-3ได้ไหม โอ้โหสิงโตไปขัด เนี่ยไม่ยอมให้เข้า free spin จริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ย เอาดิ โอ้โหองุ่น วาย2ตัว สภาพ ลุ้นองุ่นก็ยังไม่เข้าอ่ะไปฮะ อ่ะขยับ30ไปเลยฮะ โหตึงๆอย่างนี้นี่ ขอกำไร300แล้วกันเนาะทุน200 กำไร300หนีแล้วกันนะฮะ เพราะดูจากทรงแล้วโอ้ จ่ายยากจริง มาเต็มเครื่องไปอีกหนึ่งกระเบื้อง มาจะแบบลายแบบนี้นะ ลายตัวแพงยังไม่เห็นเนาะแพงสุดก็โล่ ไปฮะ โบนัสวิ่งผ่านด้วย อ่ะโอเคแจกันมาลูกมา แจกันช่อง3มาฮะ ฟืบอุ้ยองุ่นสวยลงมายังไงละวะน่ะ4ช่อง แจกันช่อง3ที่เวลาขอจริงๆจังๆไม่ค่อยลงให้เนาะ3ช่องอะไรอย่างเงี้ย ไปฮะ ดีนะแต่ว่า แอบว่าดีไม่สุด นะฮะมันยังดีได้ดีกว่ามันยังดีได้กว่านี้นะ สภาพอ่ะ องุ่น โอ้โหค่อนข้างเล่นยากเลยนะโอ้โหดูดาบ อ่ะ ไม่มา4-5ไปฮะ ต้องอาศัยมงเอ้ยไม่ใช่มง <coughs> ต้องอาศัยองุ่นนะแต่ไม่มานะ อ่ะโอเค โล่มาลูกมาช่อง3ไปฮะ ก็ยังไม่มาด้วยไปฮะ โอ้โห ชักเริ่ม จะแม่งๆแล้วนะ เหมือนจะไม่ยอมจ่ายแล้วนะฮะ น่าจะไหลกลับอย่างเดียวแล้วล่ะ อ่ะขอสัก15แล้วกันเป็นเทอร์โบแล้วกันไปฮะ ปาบเจอกันลูกสวย มีต่อไหมองุ่น1 2ไปต่อฮะ15ซ้ำฮะ ต้องหวังพึ่งโบนัสอย่างเดียวแล้ววะตอนเนี้ย คือถ้าตึงๆอย่างนี้นะหรือไม่ก็แบบ หมัดน็อกนะฮะ ทีเดียวตูมหงายหน้าเลยอะไรเงี้ย อ่ะลองขยับ30ดูบ้าง ซ้ำฮะ มาไหมยังไม่เต็ม มานะแต่คือแบบมันไม่เต็มอ่ะ โอ้โหดูดิ อย่างที่บอกนะฮะมาจริงแต่ว่า โหมาไม่สุดอะ มาไม่สุดแล้วไหลกลับอย่างเดียวอะ ไปฮะ อ่ะถอย15บ้าง เนี่ย จะแก้ยังไงวะ ดาบมาลูกมา13ไหมฮะ ช่องแรกช่องเดียวก็ไม่มา ควรมามากเลยนะดอกเนี้ย อ่ะมาฮะ ยังไม่จบฮะนะ ก็ อย่าเพิ่งไปนับศพทหาร อาจจะเปี้ยงมาหงายท้องเลยก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ไหมเฮ้อ ไปฮะ หมาดิเต็มเครื่องไป แจกันสวยฮะ แจกันมาไม่สุด มาไปต่อ15ฮะ 3ฮะ ขออีกหนึ่งดอกแล้วกัน อ่ะมาฮะ องุ่น โอเคไม่มาแอดจับเลยแล้วกัน30ไปฮะ อะไรล่ะ โอ้โห มาอ่ะ เจอกันต่อ โอ้โล่ไม่น่าถึงว่ะ ไปฮะ แหมเปิดหัวมาเหมือนจะดีเนาะ อ่ะ องุ่น ก็น่าจะจ่าย แค่นั้นแหละนะฮะดูจากทรงแล้ว ไม่ให้เยอะกว่านี้ อ่ะแต่แจกันสวยฮะ free spin ต้องมาแล้วล่ะนะ เนี่ยจนแล้วจนรอด free spin ก็ยังไม่มาเลยนะ มาจ่ายโบนัสดอกเดียวจริงๆว่ะไปต่อฮะ30อ่ะดันต่อเลยฮะ อ่าฮะ โล่ไปจ้า มาจริง <laughs> สุดจะทนจริงๆฮะ โอ้โหโบนัส อ่ะแจกันมาสี่ลูก2-3ฮะ อ่ะ ถอยกลับมา15อีกสักนิดนึง ไปฮะ อ่ะสวยฮะ แจกัน2-3ว่าไง อ้าวมาว่ะโลก็มาองุ่นมาลูกมาช่องแรกมาฮะ โอ้ย เนี่ย แล้วองุ่นก็จะลงด้วยนะช่องแรกเชื่อไหมเอ้าไม่มาว่ะเอ้าแต่ free spin ฮะ มาแบบงงๆเอาไปฮะไปต่อฮะ5ฟรีฮะองุ่นมาลูกมา10ฟรีไป อ่ะองุ่นมา10ฟรีเฉย โอ้ยลุ้น20ฟรีอีกแล้ว20ฟรีไปฮะ บึ๊บ นักรบ แจกันก็ได้องุ่นก็ดีอ่ะ นะเพื่อ20ฟรีไม่มาอ่ะ ก็ไม่มาก็ไม่เป็นไรฮะไปดูกัน free spin แรกก็10ฟรีเลยนะฮะ ไปฮะว่าจะเป็นยังไง ขอเนื้อเน้นๆสักนิดหน่อยแล้วกัน อย่างที่บอกฮะ ขอมาเยอะนะ ขอกำไรสัก300อ่ะ หรือถ้าไม่มาก็จบนี้แอนน่าจะหนีแล้วแหละ นะฮะ ก็ถือว่าเอาทุนคืน ไว้ไปว่ากันตอนเย็นอีกทีแล้วกัน เพราะดูทรงแล้วไม่จ่ายนะฮะ ไม่จ่ายจริง ให้เต็มที่เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ300เนาะ ซึ่ง300เรามาทุน200ก็กำไร100เดียวอ่ะ มาเก็บ เราเก็บทุนไปไว้ เย็นดีกว่า นะฮะ ดีกว่า ไปต่อแล้วหายนะฮะ อ่ะ โลมาลูกช่อง3มาสวยๆไปฮะ โอ้โห แหม ก็จะเรียงมาเกิน อาจจะการมาลูกมา ช่อง3สวยงาม เต็มเครื่องไปอีกหนึ่งกระเบื้อง เอา สิงโตมาลูกมา ช่อง2มงลงเฉย อ่ะ อีก2ฟรีฮะ โอเค ว่าวไป1ฮะ สุดท้ายท้ายสุดตามสเต็ปโรม่าฮะ นะ อ่ะ จบที่220 319 ไปต่อดีปะวะ อ่ะ ลองดันสักนิดนึง อ่ะ โอเคฮะ แจกันมาลูกมา คือถ้าดอกนี้ถ้าแจกันไม่มาแอดหนีแล้วล่ะ นะฮะ เนี่ย คือถ้ามันจะจ่ายมันต้องจ่ายแล้วล่ะ ก็ไม่จ่าย อ่ะ กำไร100เดียวก็เอาฮะ เพราะว่า โอ้โห สภาพไม่ไหวจริงๆนะ ไปต่อก็ เหมือนเอาทุนไปทิ้งนะฮะ เราเก็บทุนแล้วไปต่อเย็นดีกว่านะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปกันด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอไว้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันเย็นละ อ่ะ ไปแล้วฮะ see you bye.